อะไรไงบ้างครับแฟชั่นโชว์กับพี่ผู้บริหารกันเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็คือเราจะมีเอ่อที่ผ่านเอ่ออีเวนต์เมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะก็คือเรามีการเดินแฟชั่นโชว์นะคะเพื่อเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ซึ่งเอ่อในนั้นน่ะก็จะโชว์ในเอ่อเปิดตัวของคอลเลกชันที่เป็นคอลเลกชันรักโลกก็คือเป็นเอ่อเส้นใย cotton นะคะที่เป็นตัวรีไซเคิลที่นำ cotton ตัวเก่าเนี่ยค่ะกลับมาเอ่อ reuse ก็คือใช้ใหม่นะคะแล้วก็พร้อมกับเอ่อกางเกงยีนคอลเลกชันใหม่ที่แบบมีทรงมากมายนะคะมีมีทรงต่างๆ มากมายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกใส่กันค่ะ
ครับอย่างพี่บีมพี่ออยครับวันนี้มาเดินเป็นไงครับลองใส่แล้วเป็นไงบ้างฮะ
ผมว่าใส่สบายมากแล้วก็เข้ากับ ร่างร่างกายมาก
ใช่ใช่ <laughs> เข้ากับรูปร่าง
<laughs> จะพูดยังไงเข้ากับรูปร่าง เออ
เออ
อ่าอย่างอย่างออยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ออยก็จะชอบใส่เอวสูง ตอนแรกก็ตอนดูก็เอ๊ะมันจะเอวสูงหรือเปล่าแต่พอใส่อ่ะมันเป็นเอวสูงที่แบบกำลังดีเลย แล้วก็กำตรงช่วงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แนบตัวกำลังสวย ช่วงขาก็ดีคือ แล้วความยาวขากางเกงคือดีไม่ต้องไปตัดอีก <laughs> เหมาะกับคนไทยมากเลยค่ะ
อืมเรียกว่าเป็นแบบว่าสามารถใส่ได้ทุกวันแบบ
ใช่
ใช่ ปกติเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วออยก็จะมีตั้งแต่แบบสั้น ยาว ขาเล็กขาใหญ่คือมีหมดเลยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยใส่แล้วมันเบาสบายมาก เพราะว่าเขาเป็นผ้าแบบสเปนเด็ก เป็นผ้ายืดด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำหนักก็ดี ใส่สบายมาก
ใช่
อ่ะทางพี่เนี่ยครับเซิร์ฟเวอร์ครับว่าแบบนี้มัน
ใช่
มีดียังไงบ้างฮะมัน
เอ่อก็ฝากยีนแบเบอรี่ด้วยนะครับก็เอ่อของเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะแต่ว่าเราก็พยายามนำเอ่อนวัตกรรมต่างๆที่เป็นในนวัตกรรมระดับโลกนะครับมานำเสนอสู่เอ่อลูกค้าของเราทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ นวัตกรรมการผลิตที่เอ่อรักโลกนะครับก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากมอบให้ลูกค้าทุกคนครับสำหรับยีนแบเบอรี่
โอเคครับ
ครับ